รอไปน้ำป้าผมไปไปย่าง เอานมก็รอไปผุนลูกไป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  ไปน้ำป้าเขาผุนน่ะเนาะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนเบิร์สุขุสุคนเด้อ
ฮะ ได้หยัง
ผมพ่อเขาให้อีกแล้วซ่องของ แม่ น้องค๊อปเตอร์เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาไอ้ตามาเลาะมื้อนี้
เห็น หาคนบ่งก่อน
ป้าพามาตลาดเนาะแต่บ่ได้ไปฮอดตลาดออกมาในเบนี่มัน โดยไปไปไปหาชื่อไปดูไป ไปไปไปมาชื่อพี่ ชื่อหยังปะ ชื่อหยัง
สวัสดี
เลยชื่อหยังจ๊ะ
ยังบ่ได้ <laughs> หาเลาะมาก่อนนะตาเนาะ
ไปไป
หาท่านได้หยังได้บางเนี่ยน่ะอยากได้ขนมเข้ามาก็อยากได้ขนม
ไปไปไปเลาะเบิ่งทางผู้ลูกไปไปหาทางขนมผู้ได้บ่ มาพี่
มาแล้วก็อยากได้ขนมได้เพิ่นนะ
เอาแพบบ่
อ่ะแม่
พามาพี่ไป พาแม่พามาไป
เอายังไง
ชื่อหนุ่มก็ไปทางขนมผู้ไป
เออสี่พัน
ย่างเลย
ตาอยากได้ขนมไหมตา
มีบ่หม้อหุงข้าวนะปะว่าสิมาเบิ่งหม้อหุงข้าวเนาะ
เออเนี่ยเนี่ยนะ ของเขานี่
เบิ่งเงินเจ้ามีบ่ติ
เงินเจ้าน่ะมีบ่ ของเขาน่ะมีแต่เงินเจ้าน่ะมีไหม
ว่าสิมาเบิ่งหม้อหุงข้าวแม่พี่น้องเลยเนาะหม้อหุงข้าวไฟช็อตอะกะสิมาซื้อหม้อหุงข้าวใหม่มื้อนี้ เอาเบิ่งแม่ดูขนมยังนะ เอาอมยิ้มบ่เอาได้หวานเด้ เลือกเลือกเลือก เอาปึ้มบ่เอาปึ้มให้ไอเตอร์บ่ อมยิ้มเพิ่นบ่ได้ขายทางนั้นลูกผมไปไป เลาะเบิ่งน้ำป้าผมไป ตามมาเบิ่งมาเบิ่งหม้อก่อนพ่อแม่มาเอาหม้อก่อนลูก นี่ปะ
เอา
เอาชื่อ
มาใส่นะ
ไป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 อมยิ้ม
สักพันได้เลย
ลูกก็ได้
อันนี้ว่า10,000อ่ะ
ดึงหน้าดึงหลังป้าป้า ป้าแม่ก่อน เบิ่งก็ต้องเบิ่งป้ายเบิ่งราคามันก่อนได้ไป
อันนั้นจะถามมึงอ่ะนี่10อันนี้เท่าไหร่วะอันนี้ว่า10,000เห็น10,000น่ะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่
ดิ ป้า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 อมยิ้มป่ะลูกก็จะได้อมยิ้มอมยิ้มเยอะป้าป้าป้าย่าลูก อ่ะสบายดีกันทุกอย่าง โดยป้าย่าเอายัง ให้อมยิ้มจัน ใช่ลูก เอาไม่เห็นน่ะเอาพี่โป้บ่ พี่โป้บ่ลูก ได้แล้วไม่แต่อยากได้ขนมอมยิ้ม โดยอันใดดู ของบักหลาของไอเตอร์ของเอ้ยซิม ไหน เอาหลาได้ว่าของเอ้ยอันหนึ่งของอ้ายอันหนึ่งลูก โดย เพิ่นบอกเคยมาเนาะเพิ่น เห็นแล้วก็ สะอื่นไว้ตะ ขายแท้ไปจักครบเลือกเพิ่น โดยป้ามาซื้อเครื่องขายเพิ่นเนาะเดี๋ยวมาพาไอ้ตามาน้ำเพิ่นเลย ป้ามาซื้อของเอาแม่ขนมมาดูเอาบ่
เอาไหมขนม อ้าวนั่นบ่เต็มกำเลยเนี่ยอะไรแท้ลูกนี่
เอามาให้เอ้ยเตี้ยอันหนึงมาให้อันไอเตอร์อันหนึงเพิ่นน่ะ
อะไรอันแท้
เบิ่งหยังก็ต้องเบิ่งป้ายเบิ่งราคามันก่อนน่ะเนาะยันว่า <laughs> เอาไปผิดแล้วแพ้แล้วมีเงินจ่ายเพิ่น
เอาไปพิษจะมาขึ้นแล้ว
เงินบ่พอติ
โอ้
ขนมเล่เลยสะปะ ขนมเล่หั่นนะ
เล่บ่ ของ เล่เล่ทำไมเจ้า เล่
มาพี่ดูมาพี่
49พุ่นนะ
เอาชุดหนึ่งวะ
ดูไหน สี่ถุงบ่
สี่บ่ เอาย่างใช้ป่าน่ะ มาพี่ดู
ครับผม
นี่ต่อไป
เท่าไรปะ
จะได้แบบสายตา
ทำกันแล้ววะ
แม่นบ่ ราคาเดียวบ่
200,000ไป
สองแบบ เบิ่งกันนะเบิ่งกันเท่าไหร่นะ
เอา
ตัวเละแท้
ขายเบิ่งง่ายเนาะ จำของเจ้าว่าปะทำใหญ่เนาะ
ไงซ้ำ น้องเลือดเนี่ยซ้ำนี้ รวมหน่อยมันวะ
เอาตัวนั้นบ่
แก้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว
คือกันนั่นแหละ
ไปเบิ่ง เอามาดู
จำไม่ได้
ปลายอันเท่าไรบาทไป
ต้องไปเซ็ก
ไปเบิ่งไปให้เพิ่นเบิ่งไป
เบิ่งในนี้ปะ เบิ่งในนี้ปะ
เบิ่งในนั่นก็ได้มันแก่ได้
ไป
สิเอาอย่างเนาะนี่ มาพี่ตา เอาแพบก่อนเอาอันนี้ก่อน ไปซื้อยาสระผมก่อนลูก มันน้ำยาแช่ผ้าก่อน ผ้าก่อนผ้าก่อนไม่เอาน้ำยา แช่เสื้อก่อนลูก หม้อหุงข้าวกับแซ่200,000ไปได้ เมื่อไหร่ใช้ เอาไหนเอาไหนฝุ่นลูกก็ได้ พักก่อนไม่เอาน้ำยาแช่เสื้อก่อนค่ะเดียว แป๊บนึง เดี๋ยว เอานี่หอมปะไม่เคยใส่ตัวนี้ ไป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 เอาไปเอาลูกไปไปไปใจจะได้ยัง ใจจะได้ยังลูกก็ได้ จะได้ยังได้ป้าเล่นไปทั้งผุนได้ผุนได้ อันไหน เอาแล้วแม่เอาไหน โอ้
ซื้อ
เอาแล้วไหมอันไหนลูกอันไหน อันอบมั้ย อ้าวจะพัดหนาเปล่าเนี่ย
ใช่แล้ว3 4 5ไปแล้ว
<laughs> จัดลายอันไหนอันไหนนี่ป่ะ อันนี้ โอ้บางก็ยานะลูกมันบานได้นี่นะ
นั่น
ไปเอานมเปรี้ยวไปเอานมเปรี้ยวไปลูกไป เอานมเปรี้ยวเนาะ
เบียร์ความงามมัน
มาเอานมเปรี้ยวมาเอากระแลมมาเอากระแลม
เอาเลยปะ
อ่ะ ได้ยังหนู เสร็จหมูก็ยังกินอมยุ่นอยู่ จะเมื่อได้บ่วันนี้มันได้เครื่องป้ากับลายครับ ของป้าก็มีทั้งเบียร์มีทั้งขนมเนาะอัน แม่น้องคอปเตอร์ก็ไล่หม้อหุงข้าวมาหนึ่ง ซื้อหม้อหุงข้าว ได้กินขนมไหมแน่ตาล รถได้ลูกคนอ่ะเบิ่ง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 เสร็จโมงเบิ่ง รถใหญ่ ใหญ่รถใหญ่ จะมายังอันนี้น่ะ หม้อหุงข้าวกะ230,000 230,000 400ปลายคนได้ไอ้ตาเอ้ย ได้ขนมมาเดียวแล้วจ้านะถือเครื่องป้าแล้วเมื่อมันนี้จะถือได้เดี๋ยวบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเครื่องป้าก็หลายจ้ะทั้งลูกทั้งอันหลาน เนาะ ได้ยังเมื่อดับบ่ปะ
เบิดเงิน
<laughs> อันนี้ชื่อยังเบิดดิ
ในซื้อน่ะยังบ่เบิด
เบิดเงินก่อนวะ
อ่ะสีใด สีนี้บ่คือสีเขียว
อยากกินอยู่นี่ก็ได้
สีใดมีสองแบบนึง จักก็เลือก
ไม่ได้ไปฮอดตลาดซ้ำเนาะ
ตัวนี้ก็ยังเบิดเงินเลยเนาะตะ
มาห้านค้าอันแถวใกล้นี่แหละไม่ได้ไปฮอดตลาดเบิดเงินก่อนนะพ่อแม่พี่น้องเลย ไอ้น้องคอปเตอร์ก็มาซื้อหม้อหุงข้าวได้แต่หม้อหุงข้าวอันนึงกับขนมให้ลูกอันสองถุงผู้ละถุง
ซบ
ไปใส่ไปเมื่อไปลูกไป เจ๊เห็นยังนะ
อยากกินเนาะ กินกันจังเมื่อ
สัตว์กินได้เด้เพิ่นน่ะ
ปานนั้นบ่ให้มานํติ
ตอนนั้นหมายมาน้ำเนาะพออยู่อันอยู่น้ำก็บ่อยู่พอเพิ่นอยู่น่ะให้อยากมาน้ำ จะเมื่อได้บ่พุ่นน่ะใส่รถนี่ เต็มรถเลยได้ป้าเอ้ยนี่ตะคนจากอันนี้นี่
ป้าคนนั่นแหละไว้
ปลายตาได้ไว้นี่เนาะ ตาอยู่นี่เด้อเจ้า
ฮะ
เมื่อนำเพิ่นน่ะ
มากินได้นะเด้อ
ไปใส่น้ำมันรถอีกบ่นี่
ใส่ได้บ่
<laughs>
มีบ่กันใส่มันโดดสิ
บ่ได้จักดิ
เด้
พอบ่ <laughs> เดี๋ยวเงิน 21,000
เหลือ ยอดยังเหลือ
มาพี่ลูก
เอาก่อนจ้าเอาก่อน
ไอ้ตามาอยู่ห้องไปอันเอาให้ป้าเก็บเครื่องขึ้นก่อนลูก ลองเก็บขึ้นมาก่อน
ได้จำไหนดิ
คุณมาหอดเฮือดเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง มึงแน่เครื่องนะหลายกว่าคนอีก หลายกว่าคนขี่อีกตาเอ้ยเกือบแม่นมาฮอดคนแดดครับ จะได้ยังมาน่ะ จะได้ยังมาน่ะลูก ได้นม ได้ขนมห่อเดียวบ่ ได้ขนมห่อเดียวก็หม้อหุงข้าวอันนึง จ้ะ บ่มีได้หม้อหุงข้าวอันนี้ แม่ไปชื่อหม้อหุงข้าวอันนี้ อันนี้อันน่ะหม้อหุงข้าวกับขนมเครื่องคายป้านี่เนาะ เต็มรถเกือบมาบ่รอด ผู้ แม่คอปเตอร์กะได้หม้อหุงข้าวอันนึง ได้ขนมให้ลูกห่อนึงเนี่ยน่ะเบิดเท่านั้น นอกนั้นของป้านะ <laughs> ไปเมื่อได้ไปเอาไอ้ต้าเมื่อนอนน่ะเป็นไงเนาะ
อ่อนแหละ
จนเหงาดิ
<laughs> เพียบ่ดะ
เพีย
เมื่อยบ่
ขนาดไปใกล้ได้นี่
เมื่อย
ถ้าเห็ดขี้หอดเห็ดหยัง
อันแล้วบอกให้อยู่ถ่าอยู่ถ่ายังบ่อยู่
ไม่ได้พ่อใส่หมูดอกแบบนี้
เฮือนพ่อถ่ายังบ่อยู่นั่นแหละให้อยากไป
ไม่ได้ออกไปใส่จักเทื่อวะ ไม่ได้ไปฮอดตลาดกันยังเมื่อยเลย
ไปกับเมื่อยฉันแล้ว
ป้าเมื่อสาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ
พ่อบ่อยู่
ขอจบคลิปลงเท่านี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะใส่เงิน เอ้า
เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ
ถ้าเมื่อยนี่ค่ะ
ว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าเมื่อยเด้
สำหรับคลิปนี้กะขอลาลงเลยเนาะพ้อกันคลิปหน้าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออเอามือเสียบเบิ่งเด้อ แล้วก็หุงข้าวเด้อ
หุงข้าวให้ตาถ่ายเตอร์เด้อโรงเรียนได้บัดนี้
อ้าวหุงข้าวลองเบิ่งมันสิคักบ่
เมื่อลองหมอใหม่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยสบายดีเด้
หม้อไหม้กับพุ่นน่ะ
อ
เละบ่เลย